สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ อายุ สิบเจ็ด จ่ายเงินสด สิบ ล้าน ลบคำสบประมาท หลังเพลงดัง หนึ่งล้านหนึ่งแสนวิว ขุมทรัพย์ สไปร์ ศุกลวัฒน์ จากเด็กวัด สู่มหาเศรษฐีวัย สิบเจ็ด ซื้อบ้านรถหรู สิบ ล้าน จ่ายเงินสด เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับสำหรับสไปร์ ศุกลวัฒน์ พวงสมบัติ แรปเปอร์รุ่นเล็กที่มีอายุน้อยที่สุด และโด่งดังจากเพลงทน จนขึ้นอันดับที่ แปดสิบเก้า ชาร์ต Billboard Global จากบรรดาเพลงทั่วโลกยกเว้นที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เพลงไทยนั้นได้ติดชาร์ตเพลงดังกล่าว ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้เผยเรื่องที่น่ายินดี ว่าได้มีการซื้อบ้านหลังใหม่ และใหญ่กว่าเดิมให้กับครอบครัวได้สำเร็จแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ครับ กับบ้านหลังใหม่ ซึ่งบ้านหลังเดิมที่สไปร์เคยอยู่เป็นบ้านแบบห้องแถวชั้นเดียว และในฤดูฝนนั้นมักจะมีน้ำท่วมเข้ามาในบ้านอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้สไปร์นั้นเคยได้ออกรายการซูเปอร์เทนตอนอายุ สิบสอง ขวบ เพื่อที่จะมาทำตามความฝันขอเตียงสองชั้น เอาไปให้พ่อกับตัวเองนอน เพราะที่บ้านนั้นน้ำท่วมบ่อย และเวลาน้ำเข้ามาในบ้านก็จะนอนไม่ได้ ต้องขึ้นไปนอนกับแม่และน้องก็ไม่ได้ และนอนที่นอนก็เต็มแล้ว ทำให้ตัวเองนั้นต้องนอนข้างล่างกับพ่อ ซึ่งในรายการนั้นสไปร์ได้มีการโชว์ความสามารถในการร้องเพลง และเล่นมุกชนะใจกรรมการ ซึ่งก็ได้เตียงสองชั้นมาครอง หลังจากนั้นสไปร์ก็ได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าว และก็ได้มีเพื่อนและพี่ๆในวงการเพลง รวมถึงแฟนๆที่ได้มีการติดตามต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ส่วนทางด้านครอบครัวนั้น สไปร์ได้เผยว่าแม่ของตนทำงานเป็นพนักงานทั่วไปในโรงพยาบาลบางปะกง และพ่อทำงานขับรถหัวลาก ส่งของตามศูนย์ ซึ่งรายได้นั้นก็พอใช้แต่ไม่พอเก็บ เวลาว่างก็จะไปช่วยพ่อขายของ ขายข้าวโพดคั่วตามงานวัด และตามตลาดนัด ซึ่งสไปร์นั้นบอกว่าที่ไปขายของตามงานวัดกับพ่อนั้น เพราะว่าอยากช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง และช่วยขายของอะไรได้บ้าง ซึ่งเมื่อถามว่าเหนื่อยไหมที่ไปช่วยพ่อกับแม่ขายของ สไปร์นั้นก็บอกว่าพ่อกับแม่เหนื่อยกว่าตนเองเยอะ ซึ่งโตขึ้นมาก็ฝันว่าอยากจะมีงานดีๆทำ อยากให้พ่อกับแม่สบาย อยากเป็นนักแสดงเหมือนกับพี่เสนาหอยที่ไม่หล่อแต่งานตรึม ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังข่าวดังหวยเด็ดครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ